การทำบ้านเมืองสุจริตนั้นก็ขอเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในแนวคิด คำว่าสุจริต สุจริตมันไม่ได้หมายความว่า ไม่โกงอย่างเดียว ถ้าเราไปดูพจนานุกรมคำว่าสุจริต เป็นคำนิยามที่สั้นดีมากนะครับ สุจริต คือความประพฤติชอบ ความประพฤติชอบ ดังนั้นความประพฤติชอบไม่จำเป็นจะต้องทุจริตโกงกินไม่โกงกินอย่างเดียว แต่การทำอะไรตรงไปตรงมาไม่เอาเปรียบไม่แกล้งไม่อะไรก็มีส่วน และมันมีผลต่อ นักการเมืองมาก ถ้านักการเมืองประพฤติชอบ มีความคิดอะไรที่ เป็นธรรมไม่แกล้งเขา ไม่ถือโอกาสเอาเปรียบเขา มองประชาชนเท่าเทียมกัน ก็จะได้ประโยชน์ไม่ใช่จังหวัดนี้ไม่เลือกเรา เราไม่พัฒนาไอ้อย่างนี้ ประพฤติไม่ชอบ ส่วนคำว่าสุจริตตรงกันข้ามคำว่าทุจริตนะครับ พจนานุกรมเนี่ย นิยามทุจริตไว้3ความหมาย สุจริตมีความหมายเดียวคือประพฤติชอบ แต่ทุจริต ให้ความหมายไว้3ความหมาย 1. ความประพฤติชั่ว ถ้าเป็นความประพฤติชั่วทางกายเรียกว่า กายทุจริต ถ้าประพฤติชั่วทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริต ถ้าเป็นความประพฤติชั่วทางใจเรียกว่ามโนทุจริต ความหมายที่2ทุจริต โกง เช่นทุจริตในการสอบ คดโกง ฉ้อโกง เช่นทุจริตต่อหน้าที่ ความหมายที่3ไม่ซื่อตรง เช่นคนทุจริต ลูกคำของทุจริตคือทุจริตต่อหน้าที่ อันนี้คือคำในพจนานุกรมในความหมาย จึงขอเรียน ท่านผู้บริหารสถาบันการศึกษาว่า ดังนั้น เด็ก เยาวชนนักศึกษาที่อยู่ในความดูแลของท่าน เป็นจำนวนที่ผมเรียนไว้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ7เฉพาะนักเรียน นักศึกษามหาลัย1,300,000 กว่าคน แล้วก็เป็น นักเรียนถึง 7,300,000 กว่าคนทั่วประเทศ คนเหล่านี้ เป็นกำลังสำคัญยิ่งต่อไปในอนาคตของบ้านเมือง ถ้าเราสามารถทำปลูกฝังให้คนปัจจุบันนี้หรือคนรุ่นต่อไปเนี่ยมีความเชื่อเรื่องความสุจริต สมมติเราไปรณรงค์คน100 คน ได้มา10 คน ได้มา10 คน ไม่แน่10 คนนั้นน่ะอาจจะเป็นมาผู้ใหญ่บ้าน เป็นกำนัน เป็นนายกอบต. เป็นนายกเทศมนตรี เป็นนายกอบจ.เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นวุฒิสมาชิก เป็นรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประธานสภา ไม่แน่คนเหล่านั้นอาจจะไต่เต้ามาเป็นความก้าวหน้าตั้งแต่ระดับล่างมาถึงปลัดกระทรวง 10 ใน 100ที่ท่านสร้างเอาไว้นั้น ถ้าเขาได้มีโอกาสเป็นผู้นำผมว่า ภูมิคุ้มกันในความเป็นคนสุจริตเชื่อความสุจริตเขาก็จะพฤติปฏิบัติในทางสุจริตเขาก็จะตั้ง ลูกน้องที่มาทำร่วมเขาที่สุจริตไม่แสวงหาผลประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่มันจะเป็นความเป็นจริงในอนาคต เพราะเราไม่ได้หวังว่า ผลจากการทำเรื่องนี้จะทำให้คนทุกคนปฏิบัติเหมือนกันหมด ทำได้หมดมันเป็นไปไม่ได้ บ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดีอันนี้คือความจริงตลอดไปทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นการเสริมสร้างคนส่วนหนึ่งให้เป็นคนดีมีความสุจริตตามความหมายคือประพฤติชอบนั้นเชื่อว่าถ้าคนนี้มามีตำแหน่งอะไรเขาก็จะเป็นคนที่ดีของบ้านเมืองแม้กระทั่งไปทำงานภาคเอกชน เขาก็จะเป็นภาคเอกชนที่ซื่อตรง ไม่คดโกงไม่เอาเปรียบไม่ชอบไม่หนีภาษีไม่ทำอะไรก็ตามซึ่งในสังคมมันก็อยู่ได้ด้วยคนประเภทนี้ก็ขอถือโอกาสนี้ ฝากแนวคิดและความตั้งใจที่สภาไม่ประสงค์จะดูดายและขอเรียกร้องพวกเราทุกฝ่ายอย่าดูดาย ต่อปัญหานี้เพราะการทุจริต เพียงเรื่องเดียวจะลามไปสู่เรื่องอื่นมากมาย